สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่ 613 ค่ะ 613 ประจำเย็นวันพฤหัสนะคะพี่ขาพฤหัสที่ วันพฤหัสที่ 23 มกราคม 2568 ค่ะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขา1ชุด 40 รายการเปิดรายการละ 200 บาททุกองค์ 2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีมีปลายทางจ้ะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆขาพี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามาค่ะ099ค่ะ0841561092ค่ะ5439610นะคะพี่ๆขาส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ พี่ๆชอบรายการไหนนะคะพี่ขาโทรทักไลน์ได้เลยเนาะพี่เนาะ ก่อนรับชมคลิปนะคะพี่ๆขาฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องระพีกันด้วยค่ะ1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นนะคะพี่ขารอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9:30 นนะคะพี่ขารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นจ้ะพี่จ๋า ประมาณนี้นะพี่นะรายการที่1เหรียญหลวงพ่อโอภาสีหลังจะเป็นพระพุทธชินราชปี 12ค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวย200บาทจ้ะรายการที่2จะเป็นเหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่ขา เหรียญรัชกาลที่5พระเศียรกับรศ14ค่ะ นี่ค่ะ รูปภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆโทรทักไลน์ขอเพิ่มเติมกันเข้ามาจ้ะพี่จ๋าองค์นี้มาในเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะเปิดให้พี่ๆที่200บาท2องค์300บาทนะคะพี่ๆขารายการที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ขา2หน้านะคะเหรียญหลวงพ่อโสธร2หน้าค่ะ200บาท2องค์300บาทจัดส่งฟรีจ้ะ รายการที่4เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อโสธร 2508 นะคะพี่ขา200 บาทมาในเลี่ยมนะคะพี่ขารายการที่5รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ขาเก่าสวยจ้ะ200 บาท2องค์300บาทมีรอยจานนะคะพี่ขารายการที่6ค่ะ เป็นซุ้มกอค่ะพี่ขาเป็นซุ้มกอเนื้อดินเก่าค่ะ200 บาทเท่านั้นจ้ะ2องค์300 บาทนะคะรายการที่7เป็นนางพญามาในเลี่ยมค่ะ รายการที่7เป็นนางพญาเนื้อดินมาในเลี่ยมค่ะรายการที่8เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆขาเก่าสวย200 บาทจ้ะ2องค์300 บาทค่ะรายการที่9รูปหล่อหลวงปู่ทวดเป็นเนื้อผงค่ะ ปิดทองนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะมาในเลี่ยมเนื้อผงปิดทอง200 บาทค่ะ รายการที่10เป็นเหรียญรัชกาลที่5ค่ะ เหรียญรัชกาลที่5หลังช้างสามเสียนนะคะพี่ขา รศ127นะคะพี่ขาเป็นเหรียญบาทรัชกาลที่5นะคะเหรียญเก่าค่ะพี่ขา200 บาทค่ะรายการที่11เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อธรรมจักรค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ขามีรอยจานค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูล200 บาทค่ะ12เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ค่ะ เนื้อทองผสมเก่านะคะพี่ขา200 บาท2องค์300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ13เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดตอกโค้ดนะคะพี่นะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ200 บาท2องค์300 บาทมาในเลี่ยมค่ะ14ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะพี่ขา200 บาทนะคะพี่ๆนะ2องค์300 บาทจ้ะ15ค่ะเป็นหลวงพ่อผางเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ขาปี12นะคะวัดอุดมคงคาคีรีเขต200 บาท2องค์300 บาทจ้ะ16เหรียญหลวงพ่อแช่มลงยาค่ะพี่ขาพ่อแช่มวัดฉลองนะคะมาในเลี่ยมนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ขา200 บาทนะคะพี่นะรายการที่17ค่ะเป็นจอบหลวงพ่อเงินรุ่นแรกจ้ะ เป็นจอบเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินรุ่นแรกวัดบางคลานค่ะ200 บาทค่ะ18เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขา เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ200 บาทนะคะพี่ขา2องค์300 บาทจัดส่งฟรีจ้ะ19ค่ะพี่ขาเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา เตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อทองผสมเก่า200 บาทค่ะ20เป็นพระพุทธชินราชค่ะ20จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาตอกโค้ดนะคะ200 บาทค่ะพี่ขาชินราชอินโดจีนนะพี่นะ21เป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ 2478 200 บาทนะคะพี่ขาจอบหลวงพ่อไปค่ะ22เป็นพระขุดสะเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะ ขุดสะเล็กหลวงปู่เผือกมาในเลี่ยมวัดกิ่งแก้วจ้ะ23เป็นเหรียญ25พุทธศตวรรษเนื้อตะกั่วด้านหลังมียันค่ะ200 บาท2องค์300 บาทนะคะ24ค่ะพี่ขาเป็นพระสังกะจายหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวค่ะ พระสังกะจายหลวงพ่อขอมนะคะพี่ขา200 บาทนะคะ2องค์300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ25เป็นเหรียญ เจ้าคุณนอนะคะพี่ขาเหรียญเจ้าคุณนอด้านหลังเป็นพญาครุฑแบบนี้ค่ะ200 บาทนะคะพี่ขา2องค์300 บาทจัดส่งฟรีจ้ะ26เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ขามาในเลี่ยมค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขา200 บาทเท่านั้นค่ะ27ค่ะพี่ขาปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะปิดตาสายวัดสะพานสูง200 บาทจ้ะ2องค์300 บาทค่ะ28เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขามาในเลี่ยมขอบแบบนี้ค่ะ ปิดตาเลี่ยมขอบนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ขาเลี่ยมจับขอบแบบนี้200 บาทนะพี่นะ29นะคะพี่ขาจะเป็นเหรียญ จอมสุรินทร์ลงยาค่ะ เหรียญจอมสุรินทร์ลงยานะคะพี่ขา2513ค่ะ200 บาทนะพี่นะ2องค์300 บาทจ้ะ30เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ ข้าวหลามตัด100 ปีหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ขา31ค่ะพี่ขาจะเป็นพระลีลาถ้ำหีบค่ะพี่ขาเนื้อชิ้นเก่านะพี่นะ พระลีลาถ้ำหีบค่ะ200 บาทนะคะพี่ขา2องค์300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ32เป็นพระกิ่งชินบัญชรค่ะ32จะเป็นพระกิ่งชินบัญชรตอกโค้ดนะคะพี่ขา200 บาทเท่านั้นนะพี่นะ2องค์300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ33เป็นพระกิ่งหลวงพ่อคูณค่ะ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อคูณรุ่น รวยเดอร์นะคะพี่ขา กิ่งหลวงพ่อคูณนะคะ200 บาทจ้ะ34เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ200 บาทเท่านั้นค่ะ35ค่ะพี่ขาเป็น พระมเหสวนนะคะพี่ขาเป็นเนื้อชินเก่ามาในเลี่ยมค่ะ200 บาทเท่านั้นนะคะ2องค์300 บาทจัดส่งฟรีไปเลยจ้ะ36เป็นเต่าค่ะพี่ขาเต่าหล่อโบราณของหลวงปู่เอี่ยมวัดหัวเขาค่ะ ปีพ.ศ. 2480ค่ะ2484 80ประมาณนี้นะคะพี่ขาน้องรพีไม่แน่ใจกับขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เต่าหล่อหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาค่ะ37เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาเป็นเนื้อทองผสมเก่าและด้านหลังมียันค่ะ200 บาท2องค์300 บาทจัดส่งฟรีจ้ะ38เป็นพระพิฆเนศค่ะ รูปหล่อพระพิฆเนศนะคะพี่ขานี่เลยค่ะเก่าสวยนะคะพี่ๆนะ200 บาทจะพี่จ๋า2องค์300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ39เป็นเหรียญหล่อชินราชค่ะ มีห่วงนะคะพี่ขามาในเลี่ยมจ้ะ นี่เลยเก่าสวยนะคะพี่ๆนะ200 บาทเท่านั้นค่ะ40จะพี่จ๋า40จะเป็นแพะเขาควายแกะนะคะพี่ขาเจ้าของเขาบอกเป็นเขาควายนะพี่นะของหลวงพ่อรัตนะคะพี่ขาวัดหนองกระบอก ระยองนะคะพี่ขามาในเลี่ยมแบบนี้เลยจ้ะ200 บาทจ้ะพี่จ๋า200 บาท2องค์300 บาทจ้ะพี่จ๋า ลงครบ40รายการแล้วนะคะพี่ขาน้องรพีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปนะคะพี่ขาชอบรายการไหนสนใจรายการไหน099ได้เลยจ้ะ08415610925439 610ส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ